สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางแล้วนะครับนี่นะครับผมด้วยรถโตโยต้าของเรานั่นเองนะครับ มีหมาด้วยตัวหนึ่ง เต็มรถเลยนะ ทั้งมอเตอร์ไซค์ครับ ของเพียบ นี่ เต็มรถเลย
ชื่อว่ามะขามใช่ไหม
ติวลงนั่งดีๆติวแท็บเล็ตอยู่ไหนติว
นี่นะ อันนี้ไม่ทำไม่ลง
8:14
ไม่ได้
นี่เราอยู่ตรงสิงห์บุรีนะครับ มืดมาเลยครับ
เพราะว่าเขาจะเปียก
ฝนกำลังจะตกนะ มืดมาเลย
จะดูขามินี้
เรากำลังจะเอาน้องหมามาแล้ว
ไม่ขาแล้ว ขาโซ่โซ่อะไรอะไรโซ่โซ่
ไปเร็วๆ ตกแล้วฝนตกแล้ว ล้มแล้วเร็ว
โอ้โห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 ลมแรงแล้วลมแรงแล้ว
เป๊ะเป๊ะ
มาแล้วมาขามมาแล้ว
ใช่แล้ว ไม่หลับ
เอาหมาไหนแล้ว
หมาเข้าไปแล้ว
นี่ครับตอนนี้ก็ มืดค่ำแล้ว นั่งลิ้นห้อยเลยหาวแล้วเห็นไหมนี่หาวแล้ว ง่วงนอนแล้วใกล้ถึงแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเถินลำปางแล้วครับปลายทางเราคือจังหวัดแพร่นะครับอีกประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งครับก็ถึงปลายทางแล้วครับ มีฝนตกเลยนะแต่ตอนฝนตกเนี่ยเราก็เอาน้องหมาเข้าไปอยู่ด้านในรถนะครับ พอฝนไม่ตกเราก็ออกไว้ข้างนอก ร้องอยากลง เอาข้างในก่อนครับ ลำบากลำบน อ๋อ จะลงไงอยากลงเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วค่อยลงนะ ครับ โอเคครับตอนนี้ก็เราเดินทางนะครับทั้งหมด8ชั่วโมงนะเรามาถึงตอนเที่ยงคืนนะครับเดินทางตั้งแต่ 16:00 นะครับออกจากกรุงเทพนะครับแล้วก็มาที่จังหวัดแพร่นะครับผมถึงเวลาเที่ยงคืนพอดีนะครับก็ใช้เวลา8ชั่วโมงนะรถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับผมการจราจรก็โอเคมีฝนตกหนักบ้างนะครับผมแต่ก็ใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เอาละครับขอบคุณครับ